สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงๆเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง ตำลงค่า
จอยหั่นแนวได้จอย เขาหั่นแนวได้หั่นทอดแนวได้วะเคยเห็นอยู่บ่
ตัดก็จะตัดยาว
อ่ะ เดี๋ยวสิทอด มื้อนี้กัปตันก็สิให้ เมียจอยสอนตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง
สอนให้พี่น้อง
แล้วก็สอนทอดอันนี้นำ หั่นแนวใด
เปิดเอาก่อน
บ่แม่นว่าทอดเอ้ย แม่นว่าทอดทั้งถุงเลยเว้ย
มา
เขาหั่นแนวใดเขาซอยนะ
เลยตัดหนึ่ง
ตัดนี้ตัดครึ่ง
เออ เออปัดเครื่อง
นี่ตัดลงแนวนี้
ผ่าลงยาวลงเลย ผ่าลงยาวลงเลย
ยาวเลย
เออเออ
ยาวเลย
ปัดอีกสามบิง
หนาโพดเลยนี่
ไม่ใช่ดังนั้นนี่เบิ่ง นี่ปัดนี่
<laughs> มัน แนวนี้บ่เลยบ่
เออ
มันสิสุกอยู่บ่มันคือหนาแท้
มาสุกอะไร มาพอแล้วกับไปลวกพี่น้อง
ลวกไม่ใช่ไปทอด
เออไปทอด
สอนทอดนำ เอาก็
เออปลาพี่กันนะ
เอาตามเมียจอยบอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่
แบบนี้เออ
เฮาว่าเฮ็ดแบบนี้ สิแหลมกว่า
บ่
นี่แบบข่อยนี่
ฮะ พอ
นี่
ไปไอ้นั้น หัวชิดตอนนั้นเธอ
ได้เมียมาเฮ็ดกินให้กินมื้อนี้
นางว่า พอ
เอาร้านไผ่มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเฮ้ยมีแต่ผู้ชายออกมาหน้ากะมื้อใดกะมาเฮ็ดกินเองเนาะมื้อใดกะ
มา มาจะ ไป ไปเงินบ่ ไปข้างหมอไหม
เดี๋ยวกัปตันสิไปติดเตาก่อนติดเตาน้ำมันก่อนพี่น้อง ข้างก่อน
เขาก็ได้ซ้ำให้น้อย
เฮ้ยเอเห็นเขาเห็นนะเขาลวกได้ล้วนโพดทางกับมาปาปาปา
นี่
ไปทอดเอาบ่
มีลวกบ่
ทอดเอา
อ่ะมันดิบดิ เพราะพ่อเขาเห็นพ่อ เขาอยู่นั้น
เที่ยงอยู่แหละ
นี่พี่น้อง
ที่ล้างดอก
กัปตันใส่น้ำมันลงไปเลยเดี๋ยวเราสิมาทอดกันพี่น้อง
โอ้ยมาแล้วมา เกิดแล้ว
กัปตันสิลองทอดเบิ่งว่าสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย
ตีนไปแก่ว่าข้าเลย เชื่อง
โอเคเนาะสิมาทอดเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ เฮาก็บ่เคยทอดจักเทื่อลงไปเลย เย้ย
ชั่วโมงงาน
จอย
นะ
ถึงอ้ายบ่รออ้ายก็เฮ็ดกินเป็นอยู่เด้อจอย
เขาบอกกระทาบล่างมาจัน
บ้า ขาวจั๊วะ
เขาจะบล่างบอกกระทา
ใส่สั้นไล่อย่างดี ไอ้เป็นอั่วพี่น้องลงไปคือการอีก ลงไปเลย นี่
ไปที่นั่น สามเทียน
นี่พี่น้อง กัปตันทอดสีมือกัปตันเลย โอ้ยอั่วแตกเบิดจอยเอ้ย
เกี่ยวสาวแล้ว
นี่ เหลืองเลยพี่น้องใกล้สิสุกแล้ว
สังเกตเลยผ่อนเข่า ตามให้น้อยเม็ดแค่ ร้อยกว่า มัน110กว่ามัด120ตามให้
สุกแล้วสุกแล้วจอย
เอาเพียแดงเงี้ย ตื้อตื้อเลยจ้ะ ว่าเขาเราค้างฮัก น้ำพอ
ว้าวพี่น้อง สุกแล้ว
เอาต่อ
โอเคพี่น้องเมียจอยเพิ่นได้เตรียมการไว้ให้กัปตันแหละ
บ่ยากหรอก
เดี๋ยวเฮาก็สิมา ตำกันพี่น้อง มาตำ
โอ้ยเย็นเด้อ
กันเลยพี่น้อง จอยใส่ยังไงจอย
เดี๋ยวแป๊บเดียว
ก่อนอื่น
เปิดคลิปเปิดเลย
เปิดแล้ว เห็นขักบ่
เห็นอยู่
นั่งลงดีๆพริกลง
เอา พริกลง เออ
เมียจอยซ้อนเห็ด
เทียม
ของกินพี่น้องตำมะคุง เบิ่งดูไอ้บอยเห็นบ่
เทียม
เห็น
ตำบักพริกก่อนบ่
เอาลงน้ำกันเลย
ลงน้ำกันเลย
เออมีน้ำตาลเยอะ
คือเอาตำกินกับไอ้บอยเอาบักหุ่งลงยังลงเครื่องปรุงลงตำใส่กันกินเลย
มี
น้ำตาลลงก่อน
ปกติก็ตำเครื่องเทศเรียบร้อย
น้ำตาลเหรอ
ชิมได้ที่
เอาข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่ว
เอาเอามะฮุงลง
ใส่น้ำตาล
อันนี้โขกมะฮุง
เย็นเดียว
ตำมันนุ่มว่ะสะโอ้
จักบวง
ใส่สไลด์
นี่เนาะ
น้อยหนึ่งพ่อ
นี่บ่
โอ้ย พ่อ
ยังอีก
ตามลงเลยมันนะ
ตามเลยบ่
เออ
ตามเลย
ตามใส่โคกเลยพี่น้อง
เอาตามเลย
ตามใส่โคกนี่
<laughs> สีบอเพชรจนหูหลูตีจอย
ไปนะ ตามอย่าให้ อย่านั้นมันหมุนเด้อบ้ากามันหมุนในออก
ไอ้บอยตักขึ้นดูนะอ้วนนะซุกกันเลยฮะวะ
เอานั้นมันออกกับพ่อ
วิธีตำหมักหุงเอาในมันออกก็พอ
แม่นะ แล้วตำหุงกามันแหลกไปหน่อยมันสิบแซ่มันสิบเขาเนื้อเขานางได้
อ้าวในมันออกแล้ว
ตำเองนะ
อ้าวเอาว่าในมันออก
หัวเทียม ให้หัวเทียมหมุนก่อน
เอาโอเค
ตำอีกโอ้ย
แน่
ตำหมุนหมุนก่อน พอพอ พอ
ได้ต่อ
เอาไปปรุงมา
ปลาแดกปรุงปลาได้ปลาเหลืองเนาะ
แต่
เห็นอะไรเท
เทลงใส่บวงมา
เทลงใส่ยัง
ใส่ครกนี่
<laughs> กระเดียวเทเลย <laughs> เทเลยแหละสิเอาเลยได้ลงตารางไปเลย
ลงเท ใส่ซอสพี่น้อง
ใส่บวง
ใส่บวงได้บางห้องซอส
บ้านห้องซ้อน
พอ
บ้านเฮาห้องบวง
ลงเลยลงหมดไอ้
หนึ่งบวง
อะไรมันเค็ม ไอ้หนึ่งน้อยเครื่องบวงพอ
นี่
เครื่องบวงพอนี่
โอเค แล้วก็
แต่คนลาวเขาห้องซอสนะคะจะทำปองเทศเขาห้องบวงค่ะ
โอเค
มักเลงลงก่อน
มักเล่นลง
แม่ เอากันนะ
เล่นลงเนาะ ดวงดี พิเศษเมื่อนี้มีเมียมาซ้อนตามบักหุ่ง
แบบนี้เนาะ หน้าลง
เอาลงแบบนี้เลย
หน้าลง ไปทั้งกาเพาะ
ลงทางกาบพ่อ
เออ เขาได้นี้ น่าจะเป็นบาดพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาตากแดด สลามเสริมเด้อ หยุดคือก่อนหยุดก่อนมันสมแห้ง
หยุดก่อน
หยุดคือก่อน ยั่ว ขล้นเอาบวงก่อนบวงขล้น
จวดจวด ถ้าเราใส่ชูรสเลย ใส่แต่น้ำตาลด้วยนี่
มาใส่เป็นนัวนะ
ใส่นัวมา
ปลาซะนี่นะบางไงทีนี้ เห็นไหม
เท่าไหร่
ตาสล็อตสบายยังไง ลอง ไอ้เครื่องนึง ไอ้
มันก็เป็นบ่วงพู้นแหล้วสิให้ม้อยหล่นบ่ติ
พยัดไปหน่อย
<laughs>
ถ้ามันหมดนอกก็ใส่อีกโอ้โห
เออ ม้อย
เมื่อจะไปบริจาคไปหน่อยแต่นั่งตำเองนะเบิดมือเลย สิมือนางสุดยอดเลยพี่น้อง
แป้งนวดน้ำปลาเนาะน้ำปลาน้ำปลา
เดี๋ยวใส่ซิมก่อนยังมันเค็มเฮ้ย
แม่นซะบ่
เอาบ่เอาบ่
เดี๋ยว
แล้วซิมก่อนพี่น้องยังมันเค็มนะ
พ้อกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไป
ซิมด้วย
บ่ว่าเหตุผลใดถึงนั้น
คกน้อยพี่น้อง ซิมก่อน
ฮักกัน ฮักมันคือสองเฮา
ยังแต่มันเผ็ดเด้ พายาง
แซ่บแซ่บจอยแซ่บแล้ว
น่า ผสมบ่ทำใส่
เพิ่ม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 
ชิมมา
ลอง ลอง
เอา
ลองเบิ่ง
พอแล้ว
คักเลยบ่หวานเนาะบ่ค่อยหวานเนาะ
พอดี พอดี
ดีป่ะ อ้าวโอเคโอเคแซ่บแล้วเฮ็ดแนวใดวะบัดนี้
ใส่ไปนะ ซิมเผ็ดนะ เอาลง
หุงลงเนาะ เอาไปหุบลงเลย
แซ่บแบบนั้น นวดได้พอดี จะได้ตะขกน้อย
เฮาสิกินเบิดติ จอยเฮาสิกินเบิดติจอย
เบิร์ด เอา ใส่นะ พอบอกผมมีนะ
มีแต่ผักเกษตรโดดน้องลงเอาเด้อ
บ้าจะไปได้พี่น้อง ต้องเอามือยุบพี่น้องมันพักกินครับตามเลย ใช่อยู่พี่น้อง ทำมีคุก
ผัวตำสยาง
มีสุกครับพี่น้อง มีเครื่องครบวัดทุกอย่าง เดี๋ยว
ขกน้อยแต่ว่าโยนลงตารางใช่บ่ เนาะจอย
ยุ่งอะไรแบบห้องคอย นะพี่น้อง แม่ห้องเมียเนาะยุ่งลงแล้ว
อืมตำบักหุ่งมันต้องตำแห้งๆจังแซ่บ แม่นบ่จอย
แม่
นี่ตำแบบมืออาชีพ
บ่ ต้นข้าวจ้าบ่เนี่ย
ตำแบบมืออาชีพไปเลยจอย เบิ่งผัวเฮ็ดนี่
ไอ้เมียตี มันคกน้อยไปหน่อย
ขกน้อยเฮียสร้างมัน
โอ้ย จะได้คอไปเนาะ
เพื่อแล้วนี่นะเถียงไงเถียงกัปตันนี่เต็มไปแต่เศษมาคุงเลยคะแนนนี่นะ
มันคือมาจากเพชรนะมันคือมาจากแรงนะ
โอเค เบิ่งเฮาสิซีมเบิ่ง
แสบมือไปเนาะ
จอย
โอ้เสียมือ
โคตรแซ่บ เนาะ
พอ
แลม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  ถ้วยถ้วยเฮาอยู่ใช้ถ้วยเฮาอยู่ใช้บัด
พอดีหน่อยมา พอดีจัง มาจ้างบอกแค่พอดี จะไปถ่ายทำร้านแล้ว
สีมือคนมีสีมือเขาว่าคนมีสีมือเนี่ย
พอดีพอดีบอกเข้มบนพอดีนวด แต่ ประจำหูบอกเข้มบอกมา
ลิงเนาะบ่เข้มบ่จางบ่
อ่ะ มาขอ
โอ้ย
เพชรหนึ่งนะพอดี เสียปลา มาของมา ผู้ชายจ้าหน่อย
ว้าวพี่น้อง ตำบักหุ่งเฮา
โอ้ย
เป็นยังไง
เด้นี่
โอ้ ใส่ผักขาวใส่ผักขาว นี่กับข้าวเฮาพี่น้อง กับข้าวเฮาก็แล้วไปที่เรียบร้อยตำบักหุ่งสีมือกัปตัน <laughs> โอ้เห็นว่าหน้าตาแนวนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ขาวจั่ว
ตำบักหุ่งขาวจั๊วะแซ่บซีมึงด้วยไอ้บอย เฮาว่าโอเคเลย ใครกว่าเฮาตำให้เจ้ากินไอ้สำแม็กซังอยู่ใด
พอแล้ว ป้าสุดเต้เนี่ย
เนาะ
อืม
ได้เรื่องได้เรื่องพี่น้องได้เรื่อง เอาไปล้างมา
บอกว่าเนี่ย
สาวแพงเพิ่นแต่งผักให้มากินกับไอ้มะคุง
เตะหน่อยเตะต่อเตะเถียง
อีหยังล่ะทงพี่อ่ะ
เดี๋ยว
แจ่วพี่อ่ะ เออแจ่วพี่อ่ะมาได้ใช้อันนี้นะ
เอาติดเลยแล้ว
เออพี่ไอ้นั่นดิ
นี่ติดพักหนึ่งครับ
เออโอ้ยเอาเถอะแล้วเอาทีม
เดี๋ยวพี่แพ้
เก็บไว้เอาแล้ว
เอ้ยนั่น
ทีมเรา ทีมเรา มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อ
เดี๋ยวแพ้จับเห็น
ใส่ถอดมานี่นะห้องบ่ไปเอาออก
ฮะ
เนี่ย
พอ
ต้องเหาะเลยดีกว่า
ขาตัวก่อน เดี๋ยวเข้ามา
มามามาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาลุยลุย
สวัสดีพี่น้องตอนนี้จะไปซิมเบิ่งซีมือผมพี่น้อง
ไอ้เมียจอยสอนเห็ดอยู่เห็ดกินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีเด้อ
สอนให้หั่นย่อ
เจอ
สอนให้หั่นย่อนำ
คือข้าวร้านครับ
โอ้ยขาวนะ ขาวมันแซ่บเด้อ นี่คืออะไรเนี่ยซากอะไรเนี่ย
ใช่พี่น้อง มื้อนั่งซื้อซินะว่า200ทำบ่หลายซินะ
มื้อนี้
ข้าว
อืม
ข้าว
เศษตัวนั้นดิ เศษตัวมันแตกลงสองขอนะมันใหม่
เนาะ
อันสิ้น จะเอานะบ่
แซ่บไปเนาะ
เนื้อบวงบวง
น้ำบวง นี่ให้
เอาคนละขั้นแล้ว
สุดยอดไปเนาะ
นี่ ลุย
เขาขึ้นยากเถอะ
กินอยู่ครับ เดี๋ยวกระแทบมาหู
กินมาเลย มันได้เพื่อไม้ทัดตีนมา เตน
ฮอดสำนีกัปตันขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี
สบายดี
เศร้าแล้ว